ครับ
ครับ เอ่อ ต่อไปก็จะเป็นเป็นภาพที่สเก็ตด้วยดินสอ เอ่อตามสไตล์ เอ่อวิชัยโพคำครับผม ก็จะมีที่รองกระดาษแล้วก็มีกระดาษ เอ ร้อย นะครับ แค่นี้แล้วก็มีดินสอ นะ อาจจะเป็นดินสอ อี อี ไม่ไม่ใช่ อี อี เอ่อเป็นดินสออะไร สอง บี ล่างก่อน แล้วก็ค่อย เอา อี อี ตามอีกที นะครับ เอ่อภาพที่ผมจะวาดต่อไปนี้เป็นว่าภาพเอาอยู่ไหนอะ ว่าในในโทรศัพท์เนอะ
ครับ
เอ่อ ก็จะเป็นภาพของ ของ เอ่อคุณเอกชนะนะครับว่า เขาส่งมาให้ผมใน ในโทรศัพท์เนี่ยว่า คือภาพสุดหล่อของเขาอะครับนะครับ แล้วก็อีกรออีกสักหน่อยนึงแล้วก็จะจะเห็นว่าเออเขาจะหล่อขนาดไหน ภาพนี้ไหม
แล้วแต่คุณครูนะครับ
นะ
แล้วแต่คุณครู
แม่จริงๆเลยหล่อมากยังก็ ฝรั่งมังค่าที่ไหนมาก็ไม่รู้
ผมไม่กวนแล้ว
<laughs> โอ้ยผมเห็นแล้วผมเอ๊ะลูกครึ่งหรือเปล่า เขาบอกเขาลูกครึ่งครับ
ครึ่งบน
ครับ <laughs> เขาบอกเขาเป็นลูกครึ่งอะผมเออผมผมเชื่อเลยอะนะ เออต้อง ต้องบอกบอกคุณเอกชนะนะครับว่าบ้านผม ลมมันจะโชยมากแล้วก็อาจจะเย็นผิดปกตินะครับ อย่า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  อย่าไปคิดอะไรมากว่าที่นี่มันเป็นที่อะไรมันเป็นสถานที่อะไรนะ เอ่อลับแลหรืออะไรสักอย่าง นะครับเพราะว่า สีบ้านก็ไม่เหมือนชาวบ้านอยู่แล้วครับ ยิ่งมี คนเก่ง มาอยู่ใกล้ๆก็ยิ่งไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านเข้าไปใหญ่ เอ่อการการการร่างภาพของแต่ละคนก็จะไม่ค่อยเหมือนกันแหละครับ ตามสไตล์ใครสไตล์มัน สไตล์ของ โตโต้อาร์ตก็จะประมาณนี้ครับเพราะว่า โตโต้อาร์ต ไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไรมากมาย เพียงแต่ไปขโมย <laughs> ลักจำ ลักจำ ศิลปินที่ท่าน เก่ง ผมก็ชอบ ก็ไปจำท่านมาครับ บอกว่าไม่เวลาเราหว่านข้าวอย่างเงี้ยเสียงดังตุ้มตั้มตั้ม เริ่มขึ้นแล้ว วาดไปบ่นไป <laughs> วาดไปบ่นไปตามสไตล์ วิชัยโพขำ
ปกติคุณครู ก็ ปฏิบัติแบบนี้ทุกวันเหรอครับ
ครับผม เอ่อส่วนข้าวที่ ที่เหลืออ่าบางวันก็เยอะ อันนี้อันนี้ไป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 ขอขอ ขอเอ่อตาม ตาม เข้าวัดมั่งอะไรมั่ง ที่เหลือนะแล้วก็ จากทางโรงเรียนมั่งอะไรมั่ง แล้วก็ของเราหุงมั่ง เพราะว่า เศษข้าวพวกนี้มัน ก็เป็นอาหารเสริมอย่างดีครับทั้ง ทั้งปลาทั้งหอยทั้ง ทั้งหมาทั้งแมวทั้งห่าน ทั้งเป็ด นะครับผมผมมีผมมีสมาชิกเยอะบริวารเยอะ <laughs> ขาวมณีขาวมณี กำลังกำลังกำลังท้องแก่ อันนั้นเสือคุณเสือ ปลาเกียงปลา
โอ้โหของอร่อย วิธีการคลายเครียดของครูครับ
ครับผม เอ่อวิธีคลายเครียดก็ ก็มีนะครับก็ มา คลุกคลีตีมงอยู่กับ เอ่อ น้องหอยมั่ง น้องปลามั่งอย่างเงี้ยครับ นะนอกจากจะ เอ่อ ดูหนังฟังเพลงนะครับ หรือบางครั้ง ก็มี เอ่ออารมณ์ เอ่อนะครับบางครั้งก็มีอารมณ์ที่อยากจะ วาดภาพ ก็ หยิบภาพหยิบกระดาษหยิบ อุปกรณ์มา มา มา มาวาดเพื่อเพื่อเพื่อคลายเครียด ก็ก็เป็นแล้วแต่จังหวะมันนะครับ เอ่ออย่างในมือผมนี่ก็เอ่อเป็นน้องหอย เอ่อหอยเชอรี่นะครับเนี่ย นะครับ ก็เขาก็จะหากินเนี่ยนี่นี่นี่กำลัง เราได้กินข้าวก็จะ <laughs> ครับผม นู่นนู่น นะครับก็ ก็อย่างนี้ชีวิตประจำวันไม่มีอะไรมากครับก็อยู่อยู่กับ ของของเราที่เราทำเนาะ เอ่อนานนานทีจะก็จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงแวะมาหา หรือไม่ก็ นานๆทีมีธุระที่จะออกไปทำธุระ อะไรที่ สักเหล็กมั่งเนินปางมั่งก็ชั่วชั่วครั้งชั่วคราวครับ แต่ก็ต้องรีบกลับมา มาบ้านมาที่วังเทวา เพราะว่า เออผมก็ไม่ได้มีมีลูกน้องหรือว่ามี มีใครที่จะช่วยดูแลตรงนี้ก็ <laughs> ก็มีผม มีผมอยู่คนเดียว <laughs> ภาพนี้ มอบให้ คุณเอกชนะนะครับ จากใจ ของ ครูวิชัย โพธิ์คำครับ